สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 6-12 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับการ มีความคิดนะคะ มีข้อสงสัย มีข้อคิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ ชาวกันย์ก็เหมาะที่จะพูดคุยนะคะ เพื่อเคลียร์กันให้ชัดเจน ทำให้สถานการณ์หรือว่าบรรยากาศราบรื่นมากขึ้นนะคะ การงานนะคะเกี่ยวกับ อารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะคะ หรือปัญหาจากคนรอบตัว เพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารต่างๆนะคะ อาจจะไม่ทำตามคำสั่งของคุณชัดเจน หรือมีการสื่อสารกันไม่ลงตัวนะคะ นำความเดือดร้อนมาให้ ทำให้ชาวกันย์ต้องแก้ปัญหานะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งงานที่ทำอยู่ก็โดดเด่น ใครที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่ามองหางานใหม่นะคะ รวมทั้งท่านที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นวางแผน มีการคิดวิเคราะห์มากขึ้น เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับการทำงาน ก็ขอให้ใช้ความรอบคอบนะคะ ในการคิดค้นในการแก้ปัญหา รวมทั้งการติดต่อสื่อสารใดๆด้วย การเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดให้ดีนะคะ อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ต้องค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา แก้ไขกันไปก็จะราบรื่น สุขภาพนะคะ เกี่ยวกับระบบปอดหลอดลม แพ้ฝุ่นละอองควันต่างๆ ระบบทางเดินหายใจนะคะ หรือโรคที่ระบาดอยู่ก็ต้องระวังช่วงนี้ การเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องดูแลเรื่องของความประมาทด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นในการเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ถ้าพบรักก็อาจจะเป็นรักที่แซวๆคุยกันเล่นๆนะคะ เล่นหัวกัน อาจจะต้องดูใจนะคะ ค่อยๆให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ ท่านที่มีคู่นะคะ เกี่ยวกับความไม่เข้าใจเรื่องจู้จี้จุกจิก ก็ต้องเปิดอกคุยกันให้ดีระหว่างคนรักนะคะ ก็จะทำให้ความรักราบรื่นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ